Her.
เออทักทายอีกแล้วจ้าพุ่นน่ะ สวิงของเฮาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่อันแค่นี้ อันนี้อันเก่าเด้อพี่น้อง อันนี้อันใหม่ พูนอันใหม่อ่ะไม่แค่ถืออันนี้ของเจ้าวายนี่คืออัน
Skal jeg holde den der?
ใหม่
Så gør man lige sådan her.
อืม
Så gør man lige sådan her, sådan her, sådan her.
เออไปทางนี้โอ๊ยบ้าดินะก็ทำอย่างนั้นนะไปทางนู้นไปเฮาก็ต้องเดินทาง มาคำนี้เดินไหว
Jeg vil den vej. Det. Hvorfor ikke den vej?
ก็เดินไหว Kom her den vej.
Nej, jeg gider ikke den vej. Den vej her.
Nej, gå den vej, okay. Det kan lave lidt film den her lidt påนะเฮาก็จะไปหาช้อนกุ้งแล้วเด้พี่น้อง ไปหาช้อนกุ้งแล้วแต่ว่าแล้วเราก็เดินทาง เดินทาง โอ้ย เดินทาง พาพ่อใหญ่เดินทางไป ไปอันช้อนกุ้ง เป็นตาได้บ่ล่ะ <laughs> มันสวิงข่อยพี่น้อง มาดูโกะเพเน่งพุ่นน่ะ สิลงน้ำลงทาแล้วเด้พี่ น้อง
Skal lige se, om der er noget. Du kan lige prøve at se, om der er noget derude.
เดี๋ยว หืมไอ้โกเดินไวก็เดินไวไปเรื่อยๆก่อนพี่น้อง
Ja.
เดินทางไป ตอนนี้กำลัง อย่าตกหลุมตกบ่อเด้อ พาเมื่อแดดเมื่อนี่เอาแดดออกเห็นเนาะออก แดดออกนิดนึงพี่น้อง แดดออกนิดนึง ต้องเดินทางอีกไกลเด้เนี่ยมาเดินมาโอ้ไปหนองคลองบึง วันนี้เราก็จะเดินป้าสวิงปีที่แล้วเด้อพี่น้อง ต้องเอาสองอัน เอาอันหนึ่งมาพ่อมันแย่งกัน ต้องเอาสองอันเลย เดี๋ยวขอจะลองช้อนเบิ่งตรงนี้
Hvor er du hurtigt?
คำแต่เนี้ยหัวดีได้ไงก็อยากจะช้อนแล้วอ่ะก็จะจุ่มน้ำลงแล้วเด้อพี่น้อง แล้วก็จะจุ่มน้ำลงเบิ่งอ่ะนี่พอละกุ้ง มันใส่ละกุ้งมันอยู่ใส่ละคือบ่มีมันไป มันไปพักผ่อนหมดแล้วบ่กุ้ง ไหนล่ะ เขาดูยังไงวันนั้นน่ะ มันคือบ่มี เดี๋ยวข่อยเบิ่งก่อนว่ามันสิมีบ่ล่ะมันนี่กุ้ง เดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่ เดี๋ยวจะเบิ่งเด้อพี่น้องแม่นโทรศัพท์ข่อยจะตกเด้ <laughs> วิธีช้อนกุ้งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อนะก็จะช้อนกุ้ง
Hvad skal jeg gøre? Hvad?
ก็เด้อเนี่ย โอ้ยปลาซิมีแต่มันหนีไปหมดแล้วมั้งนี่ ไม่หนุ่มสักตัวเลย ไม่มีจักตัวเลย
Hvad?
กุ้งข่อย
Du kan ikke lave selv. Du pas på.